เฮ้ยมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยบ่ทันได้ไปไสอยู่งำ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 ต้องกินเนี่ย
เอ้านกไปแล้ว นกบินไปแล้ว
ฝนตกมันมือบ่ได้ออกไปไสเลยแล้วมาเซ็งเถอะเนาะอย่าออกไปย่างส้มนกส้มธรรมชาติข้างนอกเด้ ตกมันมือแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังแม่อยู่แต่ในเฮียนแม่ย่างออกมาข้างนอกยายกระดาแม่พี่น้องป้องไปซุผู้ซุคน อันย่างออกมาจืดแน่ยายก็ให้ว่าเหยียบตมสกปรกเข้าบ้านสวยละอุกละอังในชีวิตเออเออเออ ไปใส่บ่ได้กันนอนแมงมันเท่านี้ล่ะเออ อยากออกไปใส่กันไปบ่ได้ออกมาย่างออกมาเหี่ยวยายก็ให้บอกว่าขนสีขาวเดี๋ยวเปื้อนขนสีขาวเดี๋ยวเปื้อนคันสวยเลือกเกิดได้สวยสิเกิดมันเป็นขนสีงัวหน่อยจังไดมันก็จังบ่เปื้อนว่าถ้ามันเปื้อนตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
เหนียว เดี๋ยวก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันครับทุกคนครับเหนียวรู้สึกเบื่อเหมือนกันเหนียวเลยออกมากินหญ้าทั้งวี่ทั้งวันยายไม่ให้ไปไหนเลยยายให้อยู่แต่ในห้องแอร์ห้องแอร์วันนี้อากาศดีเหนียวกับแม่กับพ่ออยากออกมากินหญ้าข้างนอกยายก็ด่านี่ตอนนี้ยายไม่รู้นะครับว่าเหนียวกับพ่อกับแม่ออกมาข้างนอกยายคิดว่าเหนียวกับพ่อกับแม่ยังอยู่ในห้องแอร์ออกมานิดนึงก็ว่าว่าเท้าเลอะว่าสกปรกบอกว่าเพิ่งอาบน้ำให้ก็ไม่ออกไปไหนเหนียวไม่อยากอาบน้ำเลยครับเหมือนโดนติดคุกเลยครับทุกคน
สวยนี่ล่ะพาลูกสวยออกมากินหญ้าข้างนอกสวยกับเบื่อคือกันแล้วพี่น้องให้อยู่แต่ในห้องแอร์แม้ฉันละเกิดมามีบุญวาสนาได้อยู่ในห้องแอร์มันก็จริงอยู่แต่ว่าบางที่ก็อยากพอธรรมชาติข้างนอกแน่
แต่หนูก็ต้องเข้าใจยายนะว่าฝนมันตกอ่ะแล้วหนูก็เลอะแล้วยายก็เป็นคนอาบน้ำให้
ก็เข้าใจอยู่อันเข้าใจนะมันก็เข้าใจอยู่แต่มันก็เบื่อดิเฮ็ดจังไดได้เนาะฝนตกก็ให้อยู่ในแต่ห้องแอร์ไอออกมากินหญ้าแน่ก็บ่ได้นี่ยายเผลอเธอได้เลยพาลูกชายออกมากินหญ้าข้างนอกนี่อันบ่แม่นหมาแล้วซุมื้อนี่เป็นงัวน้อยจ้า ตอนแรกสวยเข้าใจว่าสวยเป็นหมาเด้มันได้แท้เลี้ยวบังนาลูกโอ้บักงัวเอ้ยบักงัวน้อย เอากินยาลูกกินยากินยาเบิ่งแม่สิพากินยายำยำยำมึงพอมึงนั่นมาอยู่ตั้งฟ้าพุ่นน่ะ
โอ้กูว่าแล้วบักเหนียวมันปีนหัวได้ไผ
เอากินยาลูกกินยากินยา ฟ้ากินฟ้าแล้วสิพาเขาเฮียนเดี๋ยวยายเห็นว่าเฮามาข้างนอกเถิกให้ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วบัดนี้เถิกตีแล้วบัดนี้ว่าโตเปียกขนเปียก คำก็ว่าสกปรกสองคำก็ว่าสกปรกสกปรกจังได บ่ได้ไปใส่จักเม็ดจักน้อยแต่ละมื้ออยู่แต่ในเฮียน ออกมาย่างบริเวณรอบบ้านก็ถืกให้โอ้ยกินโลกินโลกินยากินยา
เดี๋ยวว่าหญ้าก็อร่อยดีนะแม่เราเปลี่ยนจากอาหารเม็ดมาเป็นหญ้าไหมแม่เดี๋ยวว่ามันออร์แกนิกในหญ้าน่าจะมีโปรตีนพืชสูงอยู่พอตัวเดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกแล้วแม่พาเหนียวออกไปเล็มหญ้านอกบ้านหน่อยนะเหนียวว่าหญ้าในบ้านใกล้จะหมดแล้วเหนียวอยากกินหญ้าที่อร่อยกว่านี้เออเออเออถ้าฝนหยุดตกเหนียวจะออกไปกินหญ้านอกบ้านตอนนี้เหนียวไม่อยากเป็นหมาแล้วครับเหนียวอยากเปลี่ยนผันชีวิตมาเป็นงัวน้อยครับเหนียวอยากกินหญ้าเหนียวอยากมีสุขภาพออร์แกนิก เหนียวอยากเรียนเชิญทุกคนครับเหนียวอยากเรียนเตือนพี่ๆทุกคนมากินหญ้ากับเหนียว เพราะว่าเหนียวกินหญ้าแล้วเหนียวคลีนเหนียวหุ่นดีหุ่น firm กระโดดขึ้นหลังคาบ้านได้ชิวๆสบายๆตัวเบาๆ แนะนำรณรงค์ให้คนไทยกินหญ้า
โอ้ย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 แม่นอยู่พี่น้องแนะนำให้คนไทยกินหญ้าเด้อแซ่บคือหยังนี่ลองยางไปเด็ดหญ้ามาซิมเบิ่งคำหนึ่งอูมามิคิมิโนโตะคิมิโนโตะโคโนโนเตะว่าซั่นแซ่บแฮงมึงเบิ่งรถลูกฝนตกบนมือเฮาบ่ได้ไปไสเฮาก็นอนมามาแม่ๆอยู่ในเฮียนเฮานี่แหละเบิ่งเอาพี่น้องบ่พี่น้องนะเบิ่งเอาโลดว่าผู้ข่อยก็บ่ได้ไปไสซุมเจ้าก็เบิ่งข่อยจนจบฮักนะจบจบ